พี่น้องป้องไป ว่ายายบนสิเฮ็ดอีหยังนี่ยายบนสิตำปลาหมึกพี่น้อง ยายบนสิตำปลาหมึก
แล้วปลาหมึกมาตัดที่ไหนอ่ะ
เอามาจากบ้านแหละยายลวกยายต้มมาจากบ้านเรานั่นแหละ ตำปลาหมึกใส่หัวหอยเชื่อเลยอย่าดึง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 กล้องยายสิตก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดีๆขั้นที่ขึ้นก็ขึ้นมาดีๆลูก นี่
น้ำกอง
สิกินเบิดบ่นี่พี่น้อง เอาลองชิมดูดินี่อย่าไปเปิดกระติกนั้นเปิดกระติกนู้นกระติกนี้มีแต่น้ำขวดลูก ยายเอาขวดน้ำกระเจี๊ยบกับน้ำเอ เจ๊กควยใส่ไว้แล้วนั่น มันหิวข้าวนะ กาเมนมันหิวข้าว ต้มหมูม้าห่อนๆเลยพี่น้อง มาหายายซาน หาหลานเขาเอาหลานมานำ เอาน้ำมันมาจะให้บอกกาเมน น้ำต้มปลาหมึก
ตายห้อนตาย ตายเป่ากูตาย
แล้วผมจะตำ
เป็นร่มเตาเป่า
วันนี้อันนั้นหรอกมั้งเนี่ย ว่ามีบักเขือเทศเลย ตำมันจังสิล่ะ
ไปเป่าไปซื้อไปผมเสียเทศไป
โอ้ย
ไหน
อยู่บ้านใจการ
หมดเวลากินกว่าจะมาแล้วก็จะไป ใส่ละน้ำปลาแดกอันของกูบละบอซัน
นั่นแหละ
ของ ชีพญไพฑูรย์มันอันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ มันโอมันเหม็นอันขี่ปะทู่ไหม ขมขมซะ
กินแต่น้ำจุกน้ำ
อย่าเทลงหานะตักหลายๆอ่ะ
กูบอกว่าเอาตักน้อยๆ
นี่นี่เอาแก้วแดงๆนี่ไปเทใส่ไว้ มันจะกินเขาบ่ได้เอาให้มันแน่นี่เอาแก้วแดงๆ
นี่แก้วนี่ นี่นี่แก้วนี่เทไว้
เออเทใส่แก้วอื่นไหมลูก
เทไว้ เทใส่แก้วนี้ไว้ เออ
คำเบิ่งฮือฮือนี่อย่างเด่น
เค็ม
เห็นแปดถิ่นเพชรแปดตาย น้องป้องไป
เจ็บเจ็บกว่า
เพชรแปดถิ่นเข้มแปดตาย พี่น้องป้องไป
จำต้นถูก
ตายตายตายกูตายแท้ๆเอา
หนึ่งต้น
น้ำไหนกับบ่แล้วบ่สมบ่ทั่ว อืออือ อือ อืออือ กระเป๋ากินน้ำไหลบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เห็นไหมอ่ะ
เผ็ดไหมล่ะ เผ็ด
เฮ็ดอยู่
ขี่ฝ่ามาแล้วย่ำนี่โอ้ยโอ้ยตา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 ย
ขี้ฟ้ากับขี้ฟ้าซึ่งไม่ตก
ตายแน่กูเนี่ยทั้งตายแน่แน่ มันห่อนหาแม่แม่ก็เรียกกระโดด โอ้ย
ทีเดียวแล้วโลดบัดนี้พอ ตรงซี่มีอย่างมากไหม
เจ้าหน้าหนากำเจ้าหน้าหนาดำ
เฮ้ยดำโลด บ่ดำให้จังไหนล่ะ
เจ้าหน้าหมาเตา
เจ้าหน้ามาจ้ะ โอ้ยน้ำลายแตก
เจ้าว่าจีฝ่าล้มหรือจีฝ่าฝนหรอ
พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก อืม กัน
อืม
อืม
กินลงบ่
เอ๋อมันจะจุดมันจะเชื่อ ไอ้พ่อของเขาแล้วกัน
เต้า มากิน
ของเขาน้ำยาบุญมักลาขึ้นมาตั้งท้องติลูก
นั่นข้าวผัดข้าวผัดยายอ่ะ แล้วเราชอบมันใส่เบิด อืมเขาบอกเขามาตัวนี้
เอามาด้วย
อ๋อทำไมนั่นไม่มีเขากินดอกตัวกูไม่ตวัดกูมาเลย
นะเอากว้างเขาเอามันลงมา เวลาจะกินอันไหนลูก
โอ้ มึงเป่าแจงนี่มันจะใส่
กูแกงเองแต่หมู่บ้านนี่ตัว บ้านนี้เหมือนเช้าก็มาอุ่นกินอีกก็บ่มีผู้ใด อยากกินเด้อเพิ่นอีเพิ่นก็กินอันนั้นเนาะ มันก็ซื้ออันลาบเนาะ
แก้มือ
พูดน่ะบ่แม่นแคบหมูได้เนื้อหมูด้วยลูก
วันนี้เดี๋ยวบอกเป่าเนี้ยกินไหมอ่ะ
บืดนะกินเลยพี่น้องบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ลูกชิ้นอ่ะ
อะไรนั่น
ลูกชิ้น
ตอนนั้นจะกิน อืมอืม
นี่ขนมเส้นอีพี่หลอกก็บอกขนมเส้นใส่
กินกับเจ้าข้าวเหนียว นั่นเหมือนกับบ่ว่า
โอ้ย
กินกับเอารส
โอ้ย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 
อืมกินกับเอารส
ซื้อบ้านไม่ใช่ การไม่ใช่สาวสาว
กินกับเอา ไอ้พี่น้อง พี่น้องป่องไป
เอาไปตำไหม
บ่บ่ตัง มันบ่มีบักเขียเคียมันบ่มีอันน้ำ มันบ่มีบักเขียเคียมันบ่มีน้ำกินจังซี่ล่ะ โอ้ยถอนหมดก่อน เจ้าบ่ละ เอาเขาบ่ลูก ว่ายบ่เขามันก็เจ็บท้องตัว เอาเขาใส่น้ำ เขาใส่น้ำเอาเขาใส่น้ำ เออเอาอย่าเอาใส่เบิดตัวก็แบ่งเอาตัวลูก
มันใหญ่จัง
เจ็บท้องอืมอืม เอาเพิ่นน้อง จับเอ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอน้องกัน ขอน้ำบอกเยอะบนเด้อ อืมหมดตื้อๆแล้วบัดกวางข้างน่ะ กินแต่มันก็แซ่บอยู่ดอก
เอาน้ำมาให้หนูหน่อย
เอาอะไร
มันเสียเจียวแดงของข้างมัน น้ำมันดีดัง มันก็ถืออยู่ยันแต่มันเฮีย
กูมัดให้เราได้มันแก่ออกมาถือเฮ็ดหยังเงินกูให้มันจนหมูเจ้ากูเตือน
แก้วให้ยัง
เอาน้ำแข็งเลยบุ๋ม
กินกิน เขาไปปั่นนี่เนี่ยโอ้ยจริงเลยเนาะ อันนี้ก็แซ่บจักกินซุปมา มามา
มันกินเขาแบบ
ลองดูจะรู้ว่ามันเป็นอะไร
กินเขาอยู่แบบปะ
ว้าว เห็นว่าหยังกู มันกาแฟแล้วกูก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กูก็ย้าย กระต่ายเฮ็ดออกไปข้างนอก เนี่ยกระต่ายเฮ็ดอีหยังแล้วกูก็ไปอาบน้ำ กูออกไปหามึงอ่ะล่ะ ขอคำนำคำมัน เอา
อืมระวังก้นตนนะ
เอาเปาบอกว่าระวังก้นตดนะ ระวังก้นตดนะ เอาตอนจังสี่ไม่รู้มันจังพอว่าหยาบเอานี่เอา อืมก็กระจอกพอดีสันมันจะข้าวเหนียวมั้งมากิน
กินไหมยัง
อืม
กูกินไหม
นี่ ข้าวเหนียวแมงขนาดนี้
อืม เจ้าก็กินน้อยเดียว บ่แซ่บเขาอยู่บัดอะไร
พอปันเป็นอีก
อืม
กินน้องไปปั๊บ กินอย่างลงไปปั๊บบ่แซ่บเอาว่ะ
ออกมาตะบัดเขาก็ยังหันนมมาเลย
อืมปั๊บ เบาเลยไหมครับ
เอาหมึกมาใส่
คือเพิ่งซื้อมาให้แกงใส่ หนึ่งใส่ปลา แต่อาทิตย์ก่อน ว่าหาตอนให้ ตอนเห็นมันต้องเขาบอก เอามาหนัก เขาอยู่ตรงหน้าคือเก่าพี่น้อง บักเติงมาเดี๋ยวไปข้างไหนต่อมัน
เป็นเกี่ยวของเด้อ กู
อืมเขาเกี้ยงตัวนี้แหม่ เอามาไงปั้นมาไงเบิดเลยไหม
ถ้าจะมาเพิ่นพอจะจอดรถลงไหนกับพ่อใหญ่โจก็จอดรถถ่าเนาะ
อืม
มันก็บ่จอดรุ่นบ้านของย่างเลยมึงมาอย่างมามันบ่เดี๋ยวเสียผ้าไป
มาเดี๋ยวเสียผ้ากัน
อืม
อันเฮ็ดงานไป
สูตรเหตุงานไป ไปโคราชไปมะกวงบ่ฮอดโคราชดอก คือโมงเดียวหนึ่ง ตัวกูว่าสิเนาะ
มา
ก็มันยังดีเออ
อืม
ตัวยังไงเดียวนะ
ตัวมองเดียวไปกลับอ่ะ
อืม
เป็นไปได้
ยังว่านั่นเนี่ย มันไปหอดไปใส่เลยอะเนาะ
อืมมันไปเลย ขนาดเท่านู้นการขนาดเท่า เอานวลไปเฮ็ดอัน
หอดเชียงกับว่าใครนะ
อันนั้นมือนั้นยังตั้งหลายชั่วโมง
อืม
ขนาดเขาหูสิทาง ร้านกูกินข้าวเกี้ยงเถอะจู
พร้อมน้ำพร้อมน้ำก็เบิดเป็น
เป็นเฮ็ดคลิปเดียวตัวนี้แหม่เฮ็ดคลิปเดียวซะเพียงอ่ะ
น้ำก็เบิดเป็นแก้ว
อืมเอามันมาหน้าผีจูแบบนี้มันก็ผีอ้วน
มันอดเขามันเล่นจนมันเมียหิวเขา
อืม มันแบบพาไปโรงเรียนนี่แล้วเนาะ มันธรรมดาไปโรงเรียนถ้ามันไม่ได้ไปโรงเรียนเลยมัน
หัวก็ค่อยจะคว่ำเล่น
อืมอ๋อนี่แหละสี่อันนี่ลูก อืมอืมโอเคนี่แหละกินหมดนี้ก็พอแล้วยายทำยายไม่ทำให้ละ
หัวก็ค่อยจะคว่ำเล่น
แม่นกับบ่ป้อนเขาอยู่บ้าน
โอ้เว้ย
ปลาหมึกมันพลอยอยู่ อืม อืม เห็นตัวเองไหมในกล้อง <laughs>
แต่ถึงน้ำเพิ่มมากนั่นไปซื้อน้ำทอน
กฐินอำเภอได้หก หาหมื่นที่
นี่อำเภอกฐินคู่กฐิน
อืม
หมอ
คู่เมืองนาง หอหลังทิน โรงเรียนเมืองนาง
อืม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 ดอกกล้อง
อืมดอกจากขวางเอากินกินลูกกิน
อืมดอกเอาของอ่ะอืม
เพิ่นแจะเพิ่นแซ่บเด้อครับแรกแกงก็ได้ หวานทั้งแกงทั้ง ต้มตีนไก่ เอากินกินลูกกิน กินแล้วไปกวาดเขาซอยเยซัน
มันจะเตะเขาออกลั่น
<laughs> เตะเขาออกจากร้านตัวติจากผาตัวติ
อืม อืม
นอกตัว
อืม
เดี๋ยวพาไปตัดหญ้าหนู
ว่าใครอ่ะ
หืม อะไร เสือตะนวล
เสือผู้ใด เสือเห็น
เสือตะนวลเสือรถไถ
เห็น เห็นรถไถอะ เสือรถไถตานวล อืม แบบนี้อ่ะกินหอมกัน อืม น่ากิน
แต่มันมันโต๊ด
เดี๋ยวมันตด เดี๋ยวกล้องมันตด